สวัสดีครับท่านผู้ชมพวกผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป คลิปนี้ก็พักการทำเฟอร์นิเจอร์ไว้แป๊บหนึ่งวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการมุงหลังคาซ้อนหลังคาครับท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่บอกว่าทำหลังคาซ้อนหลังคาทำลักษณะแบบนี้ครับ หลังคาเก่ามันรั่วมันแตกมันร้าว เราไม่ต้องรื้อหลังคาเก่าออก เราใช้หลังคาเก่า เป็นฉนวนกันความร้อนไปในตัว เราวางคานข้างบนทับหลังคาเก่าไปทีนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราเอาหลังคาใหม่ นี่คือตัวใหม่เมทัลชีต สีส้มนะครับ ขึ้นไปมุงทับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูการทำขั้นตอนต่อไปครับ ตอนนี้กำลังช่างกำลังวางโครงทับซ้อนหลังคาอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องรื้อหลังคาเก่าออกกันเป็นฉนวนกันความร้อนไปในตัวครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นะครับท่านผู้ชมครับ พอเราวางโครงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาหลังคาขึ้นไปมุงแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ช่างกำลัง ตัดแต่ง หลังคาเพื่อให้เข้ากับมุมของตัวอาคารครับ กับเข้ากับโครงหลังคา ตอนนี้ช่างกำลังทำปรับแต่งอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ดู นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ช่างกำลังมุงหลังคาอยู่กำลังยิงสกรู ยึดหลังคากับโครงครับท่านผู้ชมครับ นะครับกำลังตกแต่ง ยึดสกรูเอาสกรูขัน ให้หลังคายึดกับโครง นี่ครับเห็นไหม เห็นน็อตหัวน็อตไหมครับท่านผู้ชมครับ หัวน็อตที่ช่างยึดเอาไว้ นี่ครับเป็นแนวเป็นแถวไปครับ นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้ตลอดไปจนเต็มแผ่นเนี่ยเต็มหลังคา นะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ การมุงหลังคาซ้อนหลังคาของเราก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามุงคาใส่แผ่นสุดท้ายแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นว่าใส่แผ่นสุดท้ายแล้วก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย นี่คือการมุงหลังคาซ้อนหลังคา ซึ่งท่านอาจจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน หรือเปล่าไม่รู้แต่ คลิปนี้วิดีโอนี้ผมถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ วิธีการทำ เราใส่โครงเรียบร้อยแล้วก็ใส่หลังคาจะเรียบร้อยแล้วเหลือแผ่นสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับท่านครับท่านผู้ชมครับนี่คือด้านในของใต้ หลังคา นะมันจะเป็น หลังคากระเบื้อง ซึ่งมีรอยร้าวรอยแตก ซึ่งเราก็ไม่ได้รื้อออก โดยเราใส่ หลังคาเมทัลชีตทับไปชั้นหนึ่ง เพื่อกันความร้อนนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ใส่แผ่นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังคามุงหลังคาซ้อนหลังคา ตอนนี้ได้ทำการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ จะเป็นแบบอย่างหรือไปทำที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ ช่างดำรับเหมาทั่วประเทศไทย
เขาเรียกว่าช่างบ้านทำแบบนี้
<laughs> แต่คงไม่รู้จะมีใครทำแบบนี้หรือเปล่าครับ เพราะมีที่นี่ที่เดียวที่มุงหลังคาซ้อนหลังคา คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ